สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในคลิป Twinflame Soulmate แล้วก็ความรักที่ไม่ชัดเจนก็จะมาเจอกันวันอาทิตย์เวลา สิบโมงเช้านะคะ วันนี้วันที่อัดคลิปเป็นวันที่ สิบเก้า ตุลาฝนตกทั้งวันเลย มืดตื้อๆอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่า คลิปจะลงวันไหน เพราะอัดทิ้งไว้ด้วยความที่ช่วงนี้เราจะไม่ค่อยว่างเลย งานก็จะเยอะแน่นเอียดไปหมด แล้วที่สำคัญ วันที่สองพฤศจิกาไปผ่าตัด จากนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาต้องย้ายบ้านอีกโอ้วุ่นวี่วุ่นวายดังนั้นเลย กลัวว่าคลิปไม่มีลงแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะคิดถึงเนาะ ดังนั้นก็เลยต้องรีบทำคลิปไว้เลยนะคะ เยอะๆอะเอาเป็นว่าพลังงานวันนี้จะเป็นยังไงบ้างอาทิตย์ที่แล้วพลังงานน่ารักเชียวเนาะ ดูกันวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง อยากให้พลังงานดีๆออกมาทุกวันนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ มันไม่ได้ต่อเนื่องกันนะแต่ละคลิป เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราเปิดมาจะได้เจออะไรบ้างในแต่ละวันแต่ละคลิปที่เราทำ ดังนั้นก็คือทุกอย่างออกมาสดๆ ไม่มีสคริปต์ใดๆทั้งสิ้น และที่สำคัญเราไม่เคยตัดบท เอ้ยไม่เคยตัดบทไม่ใช่พูดผิด ไม่เคยตัดส่วนต่างๆที่เราพูดในคลิปทิ้งด้วย คือทุกอย่างสดจริงๆนะคะ อ่ะ ยังไงถ้าพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยให้กันด้วยเนาะ อ่ะ โอ้ ความรู้สึกมาเชียววันนี้ King of Cups อืม อ่า อันนี้พลังงานได้อีกแล้ววันนี้ Four of Wands นี่แหละพลังงาน Twinflame Soulmate อย่างแท้จริงนะจ๊ะ แล้วก็ โอ้ Judgment Judgment นะคะ กลับหัว Reverse จ้า ต่อมา The Star คราวที่แล้วก็ได้ The Star คลิปที่แล้ว แล้วก็ เอ่อ Knight of Swords อ่ะ ขยับมานิดนึง เดี๋ยวตกเฟรม อ่ะ Page of Pentacles Four of Wands โอ้ ไม่ใช่ Wands พูดผิดนะคะ อันนี้มันเป็น Swords ดาบ แล้วก็ Temperance Temperance เขาก็กลับด้านมาอีก อ่ะ แล้วก็ The Emperor ค่ะ ป๋าเขาก็จะมาของเขาเรื่อยๆเนาะ เราจะเรียกไพ่ใบนี้ว่าป๋า <laughs> Ace of Wands โอเคจ้า ดูซิ Twinflame Soulmate ของคุณในวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไม่จำเป็นจะต้องเป็น Twinflame Soulmate นะคะ อย่าไปซีเรียสกับไอ้พวก title เหล่านี้คำเหล่านี้อย่าไปซีเรียสกับมัน เอาเป็นว่า คนที่ไม่ชัดเจนสำหรับคุณนั่นแหละ เพราะถ้าชัดเจนเราก็คงไม่ดูถูกไหมอ่ะ ต่อมาเลยตอนนี้นะคะ คนคนนี้เขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเขาอยากจะ confession และอยากจะบอกคุณจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง เอ่อ หมายถึงว่าการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะภาษาไทย confession สารภาพรักอะไรประมาณนี้ อาจจะไม่ใช่สารภาพรักเลยซะทีเดียว แต่เท่าที่เปิดมาก็เป็นเรื่องความรักด้วย แล้วก็ความมั่นคงทางชีวิตต่างๆ และดูว่ามีความมั่นคงระดับหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ได้มากพอถึงขนาดที่จะต้องแต่งงานกันได้ขนาดนั้น เพราะเท่าที่ดูคนคนนี้นะคะ พูดตรงๆเนาะ เหนื่อยจังเลย ดูเหนื่อยดูเพลีย อาจจะพลังงานต่อจากคราวที่แล้วก็คือเขาป่วย จำได้ไหม สัปดาห์ก่อนที่บอกว่าเขาไม่สบาย อันนี้เป็นไปได้ว่าจะเป็นพลังงานเดียวกัน แล้วก็ต่อเนื่องมานะคะ แต่ไม่ได้ฟันธงเนาะว่าจะเป็นพลังงานเดียวกัน เอาเป็นว่าถ้ามันตรงสถานการณ์คุณ นั่นแหละเอาไปปรับใช้ได้เลย แต่ถ้าไม่ตรงก็คือฟังไปสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้อะไรก็ว่าไป อ่า เท่าที่ดูนะคะ ตอนนี้คนคนนี้นะคะ เริ่มอยากจะกลับมาคุยกับคุณให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว มี Nine of Swords ขึ้นมา เหมือนกับอยากจะคุยมากเพียงแต่ว่ายังติดอยู่ตรงที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างทางกายภาพ หมายถึงทางร่างกายเขาอะไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ในช่วงนี้ เอาตรงๆนะ <laughs> เอาตรงๆเลยไหม เอาตรงๆเลยเนาะ คือแลดูเหมือนว่าเรื่อง สิบแปด บวกก็อยากที่จะเริ่มแล้ว ถ้าอยู่ใกล้กันเนาะก็ระวังให้ดีนะคะ หายป่วยแล้วก็อาจจะมีชุดใหญ่ไฟกระพริบให้คุณเนาะ หรือไม่ก็คุณให้เขา เพราะเท่าที่ดูก็มีไฟขึ้นมาเชียว ดู Emperor Emperor ก็อยากแบบว่าออกกำลังกายบ้างอะไรบ้าง Emperor บอกว่าป่วยมาหลายวันก็คือถ้าได้ออกกำลังกายสักนิดน่าจะดี แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งหักโหมนะ เพราะเท่าที่ดูก็ไฟก็ยังอันเดียวอยู่ ยังไม่เยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เนาะให้เขาพักผ่อนไปก่อน อย่าเพิ่งไปกระตุ้นเขาด้วยสิ่งสวยๆงามๆนะ มันอันตราย อันนี้พูดตรงๆนะเนี่ย ไม่ได้ล้อเล่นนะ มันขึ้นมาจริงๆ อ๋อ นี่ไงไฟอีกอันนึง ไฟ ไฟชุดใหญ่ไฟกระพริบมีสองอันด้วย ด้านละสองอัน ชุดใหญ่เลย ดังนั้นเลยนะคะ ตอนนี้เนาะ ที่เข้ามาดูกันนะคะ ทุกคนเลย ถ้ามันตรงกับเหตุการณ์ของคุณและคนของคุณป่วยจริงๆอ่ะ ตอนนี้เขาอยากลุกขึ้นมาทำอะไรบ้างแล้วล่ะ มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องสิบแปดบวกหรอกอันนี้เราพูดให้มันขำๆไป แต่ถามว่ามันใช่ไหม ใช่ แต่มันไม่ได้ใช่เฉพาะเรื่อง สิบแปด บวกเนาะ ฟังดีๆ มันเป็นเรื่องการงานเรื่องทุกสิ่งอย่างในชีวิตของเขานั่นแหละ ที่มันเหมือนกับว่าเราป่วยมาระยะหนึ่งละ เราขาดแรงบันดาลใจไป เอ่อ ความรู้สึกหลายๆอย่างมันหดหายไป แล้วพอเริ่มหายป่วยขึ้นมา ไอ้นู่นไอ้นี่เริ่มดีขึ้นมา มันเริ่มรู้สึกมีกำลังวังชามากขึ้น นี่นะ เราคิดว่ามันน่าจะต่อเนื่องกันนะ เพราะว่าเท่าที่ดูเนาะ The Star ก็ยังอยู่ตรงนี้เนาะ ไพ่ ที่เราบอกว่าเขาน่าจะไม่สบายแล้วน่าจะยังรักษาตัวเองอยู่ช่วงนั้น เท่าที่ดูตอนนี้พลังงานเป็นยังไงเอ่ย ก็ยังต้องพักผ่อนอยู่ค่ะ แต่ความรู้สึกท่วมท้นมากๆ และอยากคุยกับคุณมากๆ อยากคุยในที่นี้อาจจะส่งข้อความมาเนาะ สำหรับบางคนอาจจะได้รับข้อความข่าวสารจากเขา เช่นประมาณว่าสมมุติว่าคุณชื่อกุ๊กไก่ กุ๊กไก่ คิดถึงกุ๊กไก่จังเลย กุ๊กไก่ I miss you อะไรประมาณนี้ แล้วแต่สถานการณ์นะคะ แต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะ เพราะเท่าที่ดูมันเป็นการสื่อสารในลักษณะที่ค่อนข้างมี passion สูงมาก สูงมากๆเลย ถ้าคิดถึงกันก็คุยกันดีๆนะ ถ้าเขาส่งข้อความมา เราก็อย่าเพิ่งไปเยอะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ไม่ใช่พอส่งกุ๊กไก่ ผมคิดถึงคุณนะครับ กุ๊กไก่ ฉันคิดถึงคุณนะคะ เราก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไป อุ้ยคิดถึงมากเหมือนกันตอนนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าเพิ่งเยอะนะ อย่าลืมว่าเขาเพิ่งหายป่วยกลับมา แล้วที่สำคัญถ้าไม่ได้คุยกันมานานๆแล้วเขาทักมาอย่างนี้ อย่าเพิ่งจัดชุดใหญ่ไปให้เขาให้เขาส่งอะไรมาสักอย่างหนึ่งเราส่งกลับไปแล้วก็ดูท่าทีว่าเขาจะส่งอะไรกลับมาก่อน อย่าเพิ่งไปจัดชุดใหญ่ มันจะกลายเป็นว่าเอ้าก็แค่บอกคิดถึงหรืออะไรทักมา เธอเล่นใหญ่จังเลย มันจะกลายเป็นว่าเยอะไป มันจะแน่นไปเพราะเท่าที่เราบอกคือ ตอนนี้คนคนนี้เขาอยู่ในสภาวะที่แบบความรู้สึกมันแน่นเอียดมากนึกออกไหมมันแน่นเอียดมันต้องระบาย ดังนั้นอย่างที่บอกนะคะ เหตุการณ์อาจจะตรงกับหลายๆคนแต่ไม่ได้หมายความว่าผลลัพธ์จะเหมือนกัน ถ้าอยากรู้ผลลัพธ์เพิ่มเติม เอาไอ้ไอ้ตรงเนี้ย มาดูดวงจะถามคำถามอะไรของคุณก็ว่าไปมาถามเพิ่มเติมได้จะได้รู้ผลลัพธ์ของเราจริงๆว่านี่นะคะ คุณไทนี่นะคะ สถานการณ์มันตรงตืดๆมาแบบนี้ อยากรู้ว่าผลลัพธ์มันจะเหมือนในคลิปไหมหรืออะไรก็ว่าไปอ่ะเดี๋ยวเราขอร่างไพ่หน่อยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดเพิ่มเติมว่า หลังจากที่ความรู้สึกเขาแน่นเอียดไปหมดแล้วมันแน่นถนัดมากๆอ่ะ เขาจะส่งข้อความมาแล้วเขาจะทำอะไรต่อไหม next move ของเขาเนาะขั้นตอน เอ่อ next move ก็คือจะทำอะไรต่อนั่นแหละดูสิ พูดมากก็พูดพูดพูดอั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 ดพูดมันก็เหนื่อยนะเนาะคนเป็นโรคหอบอะเอาจริงๆนะแต่ถามว่าเป็นไหมทุกวันนี้วันนี้ยังไม่ได้เป็นวันนี้สบายดีตื่นมาแบบปลอดโปร่งมากขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วแบบเป็นห่วงเป็นใยเนาะมีแนะนำยาสารพัดสมุนไพรเลยดีจริงๆขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะไปหามาลองดู มันจะได้ดีขึ้นเวลาพูดมันจะได้ไม่อู้อี้อู้อี้บางทีพูดไปเสียงเพี้ยนก็มี ยังไงถ้ามันไม่ชัดเจนหรือว่าพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยด้วยเนาะ โอเคจ้าอ่ะเดี๋ยวสับสักนิดนึงก่อน โอเคพอประมาณนะจ๊ะ อ่ะดูเอ้าอ่ะแปดเหรียญ The Sun กลับหัว แล้วก็แปดดาบ มีแต่เลขแปดเนาะวันนี้เยอะจังอ้าว โอ้เก้าด้วย The High Priestess ค่ะ แล้วก็ Nine of Pentacles Nine of Pentacles กลับหัว The Hermit ก็กลับหัวอีก อืม The Death ค่ะ ก็ปกติดีอันนี้ แล้วก็ The Emperor อีกรอบหนึ่ง อ่ะแล้วก็ วงล้อนำโชค อ่ะอย่างที่บอกไปเนาะสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะที่จะได้รับข้อความจากคนคนนี้และก็สำหรับบางคนอีกนั่นแหละที่ จะไม่ได้รับข้อความจากคนคนนี้เลยและอีกนานกว่าจะได้รับเพราะฉะนั้นเตรียมใจไว้บ้างนะคะมีสองรูปแบบให้เลือกวันนี้แต่ไม่ได้ให้เลือกกองนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องคอมเมนต์กองหนึ่งกองสองมีหนึ่งกองค่ะกองเดียวอ่ะตอนนี้เลยเราจะมีสองเหตุการณ์ที่เราจะอ่านสำหรับวันนี้นะ จะแตกต่างกันไปจากทุกๆวันก็คือสองเหตุการณ์ก็คือว่าคนคนนี้อาจจะยังไม่ส่งข้อความมาหาคุณเลยจนกระทั่งเขามีความรู้สึกมั่นใจแล้วว่าเขามีอะไรให้คุณแน่ๆเช่นกลับมาแล้วบอกกุ๊กไก่ อ่าเรามาคบกันไหมกุ๊กไก่เราไปเดทกันไหมอะไรอย่างนี้เพราะเท่าที่ดูตอนนี้คือเขาไม่อยากให้ความหวังลมๆแล้งๆกับคุณและที่สำคัญหายป่วยมาใหม่ๆอาจจะอารมณ์แปรปรวนอยู่มากๆก็เป็นได้แต่เราจะบอกไว้ให้ว่า ถ้าได้ดูคลิปราศีพิจิกเนาะรายเดือนของราศีพิจิกถ้ายังไม่ได้ดูให้ไปดูนะคะเราจะชี้แจงก่อนเนาะจะได้ไม่ต้องงงกันว่าทำไมต้องไปดูพิจิกเขาไม่ได้เป็นราศีพิจิกซะหน่อยเขาราศีกรกฎทำไมต้องให้ไปดูพิจิกเขาราศีเมษทำไมต้องให้ไปดูพิจิกเพราะว่าพลังงานเขาขึ้นมาในลักษณะนี้เราจะบอกอย่างหนึ่งอันนี้อีกอีกกรณีหนึ่งเนาะจะแยกเป็นสองอย่างที่บอกเลยอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าเขาส่งข้อความหาคุณอันนั้นคุณไม่ต้องไปดูก็ได้แต่ถ้าคุณอยากรู้เพิ่มเติมคุณไปดูเพิ่มเติมได้แต่ในกรณีนี้ก็คือว่าดูเงียบผิดปกติเงียบมากๆแล้วไม่ได้ส่งอะไรมาแล้วก็คิดว่าเซนส์คุณบอกว่าเขาน่าจะไม่ส่งมาลองไปดูของราศีพิจิกดูรายเดือนของเดือนพฤศจิกาเพราะฉะนั้นคุณจะได้รับคำตอบจากคลิปนี้เพิ่มเติมนะคะแต่เท่าที่ดูนะตรงนี้เลยก็คือว่าเราจะชี้แจงตรงที่ว่าทำไมต้องเป็นราศีพิจิกเพราะอย่างที่เราอธิบายทุกคลิปเลยในชาร์ตเกิดของคนเราน่ะจะมีทั้งหมดสิบสองเรือนแล้วก็จะมี part ที่มันเป็นดาวเคราะห์ดวงต่างๆอีกสิบสองดาวอีกสิบสองดวงดาวนึกออกไหมดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ดาวเสาร์อะไรก็ว่าไปดังนั้นแต่ละบุคคลเกิดขึ้นมาเราจะมีทั้งหมดยี่สิบสี่ช่องยี่สิบสี่ตัวในชาร์ตเกิดที่มันสร้างมาเป็นมนุษย์เราคนคนหนึ่ง ดังนั้นเลยนะคะเขาอาจจะมีราศีพิจิกตรงใดตรงหนึ่งที่คุณไม่ไปรู้เขาอาจจะเกิดวันที่สิบห้าเมษาเป็นราศีเมษแต่ดาวจันทร์เขาอาจจะเป็นราศีพิจิกดังนั้นที่เราแนะนำให้ไปดูราศีพิจิกเพราะคุณไม่สามารถรู้ชาร์ตเกิดของเขาได้ทั้งยี่สิบสี่อันนึกออกไหม อย่างตัวเราเองน่ะเราราศีพิจิก ทั้ง Sun Moon แล้วก็ Rising เราซึ่งเป็นลัคนาของเราราศีพฤษภ ดังนั้นคุณก็ไม่รู้ว่าเราเป็นคนราศีพิจิกอะไรบ้างถูกไหมเราบอกแค่ว่าเราพิจิกพิจิกพิจิกเราอาจจะพิจิกดวงจันทร์ก็ได้อันนี้ดาวจันทร์เราก็พิจิกเช่นเดียวกันนี่คือข้ออธิบายง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้คำตอบเพิ่มเติมว่าทำไมเขาถึงเงียบแล้วไม่ส่งข้อความหาคุณหลังจากที่เขาป่วยนั่นเป็นเพราะว่าเขาติดงานเยอะมากๆดวงงานเขากำลังดีให้ลองไปดูของพิจิกดูแล้วจะบอกว่าตรงกับเรามากๆเลยนะเอาคลิปนี้นะสมมุติว่าคุณเป็นคู่กรณีคุณมาดูเราไม่สบายเราเพิ่งหายป่วยอะถูกต้องเป๊ะเลยแล้วที่สำคัญอย่างที่เราชี้แจงไปเราจะไปผ่าตัดอันนี้ก็ใช่อีกอันนี้แค่อธิบายให้ฟังคร่าวๆนะคะยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆว่า เอ่อพลังงานของมนุษย์เรา มันไม่จำเป็นต้องว่าหนึ่งคลิปมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะตรงทุกอัน แต่มันอาจจะมีหนึ่งคลิป แล้วไปผสมกับอีกหนึ่งคลิป ซึ่งเป็นเหตุการณ์ณปัจจุบันก็เป็นได้ นี่คืออธิบายให้ฟังเนาะ เวลาที่เราเข้ามาดูคลิปต่อๆไป เราจะได้ไม่งงว่าเราจะต้องเอาตรงไหนจับตรงไหนไปชนกันบ้าง นี่คือการอธิบายง่าย ๆ เลย คือตอนเนี้ยคนคนเนี้ยดวงงานเขาดีมากค่ะ แต่ไอ้ที่มันมาแทรกอย่างเดียวก็คือการที่เขาเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆของเขานั่นแหละ ซึ่งมันทำให้ซึ่งมันทำให้เกิดความน่ารำคาญ มันคล้ายๆกับว่าดวงงานเขาปังมาก แต่ดวงร่างกายมันไปสวนกัน คือดวงเจ็บป่วยมันมาพร้อมกันพอดี แล้วทีนี้พอมันมาวิ่งชนกันปุ๊บมันทำให้เขารู้สึกว่าบางทีเขาต้องพักก่อน พักทุกเรื่องๆไปหมดเลย แต่มันไม่ได้หมายความว่าตัวเขาไม่ได้คิดถึงคุณนะ คิดถึง เพียงแต่ยังทำอะไรมากไม่ได้ตอนนี้ เศรษฐกิจไม่ดีสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องทำก็คือ คว้าเอาบางสิ่งบางอย่างที่เขาเข้ามาหาเรา แล้วมันเป็นพลังบวกๆไว้ก่อน ก่อนที่มันจะกลายเป็นพลังลบในวันข้างหน้า เข้าใจเนาะ ดังนั้นเลยนะคะ อย่างที่แนะนำไปลองดูราศีพิจิกแล้วคุณจะได้อะไรมากกว่านี้ อ่ะ เดี๋ยวเราขอเปิด โอ้อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเปิดไพ่ Affirmator เรามาอธิบายถึงมาอ่านของคนที่จะได้รับข้อความกันบ้างดีกว่า สำหรับคนที่อาจจะได้รับข้อความจากคนคนนี้นะคะ มันไม่ได้หมายความว่าดวงงานเขาดีหรือไม่ดีนะ แต่เราจะพูดใน part ของคุณที่คุณจะได้รับข้อความจากเขา คุณอาจจะได้ยินเขามาเล่าให้คุณฟัง หมายถึงว่าเปิดเผยชีวิตของเขามากขึ้นกว่าเดิม เช่น เออเขาอาจจะมีโรคประจำตัวที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาเป็นอะไร เออเขาอาจจะเป็นโรคหอบเหมือนเรา แล้วเขาอาจจะบอกคุณว่าเนี่ยพออากาศมันไม่ดีนะ มันชื้นมากๆ มันอย่างงู้นมันฝุ่นอย่างนี้ แล้วตัวเขาก็จะไม่สบาย เหมือนกับประมาณว่าเขาจะค่อยๆเปิดเผยเรื่องส่วนตัวของเขาให้คุณรู้จักมากขึ้นทีละนิดทีละหน่อย เพราะเขาไม่อยากให้คุณตกอยู่ในความรู้สึกที่ประมาณว่ากลัวความไม่ชัดเจนจากเขา แล้วก็กลัวว่ามันจะจบไป อะไรต่างๆนานาที่จะทำให้คุณคิดเยอะอ่ะนั่นแหละเขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้นละ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนที่เขาไม่สบายอ่ะ มันทำให้เขารู้แล้วหรอว่าการที่เราทำให้ใครสักคนหนึ่งเป็นห่วง สุดท้ายแล้วตัวเราจะเป็นทุกข์มากกว่า เพราะเราอ่ะไม่อยากให้เขาทุกข์พอไม่อยากให้เขาทุกข์ปุ๊บ เราเริ่มรู้ว่าเรามีความรู้สึกให้เขานั่นแหละ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่ามันจะดีกว่าถ้าเขากลับเข้ามาอธิบายให้เราฟังสักนิดสักหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิต เพื่อที่เราจะไม่ต้องได้เป็นกังวลหรือเป็นห่วงเขามากเกินไป เพราะการเป็นห่วงกันมันทำให้ ขาดความสุขขาดความสนุกนะคะอ่ะโอเค อย่าลืมนะว่าเหตุการณ์แต่ละคนเนาะอาจจะตรงกันแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างตอนจบมันจะเหมือนกันนะคะ คนคนนี้อาจจะป่วยอาจจะไม่ได้ป่วยแต่ทำงานเยอะแล้วแล้วล้าแล้วเหนื่อยมากๆก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นความเจ็บป่วยทางร่างกายมันต่างจากทางจิตใจ เหนื่อยทางร่างกายก็อาจจะหมายถึงปวดหลังปวดแขนอะไรก็ว่าไป อันนั้นก็คือความเหนื่อยอาจจะถือเป็นความเจ็บป่วยอย่างหนึ่ง ส่วนเท่าที่เปิดมาความเจ็บป่วยทางด้านจิตใจของคนคนนี้ไม่มีนะคะ ช่วงนี้โอเคมาก เขาโอเคกับชีวิตมาก เพียงแต่ว่าความเจ็บป่วยทางร่างกายมันมาแทนดังนั้นเลยก็คือ แต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปอาจจะเจ็บขาเจ็บเท้าเจ็บมืออะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะอ๋อแล้วที่สำคัญคนคนนี้น่าจะทำงานเกี่ยวกับการใช้มือใช้แขนเยอะๆ ก็เป็นได้ อ่ะ นี่คือเสริมมาเนาะ อ่ะ ลองดูไพ่ Affirmator จะพูดอะไรบ้าง เขามีอะไรอยากจะฝากเราบ้างนะคะ ขอสิบใบ อ่า โอ้ แล้วแฟนเก่าก็โผล่มาจ้า อ่ะ ไม่ มาทำไมแฟนเก่านี่ น่ารำคาญจบไปแล้วก็จบไปสิ ใช่ไหม อืม อ้าว ปัญหาที่เขานะคะ ไม่ใช่คุณ คุณค่ะ คลิปนี้กับคลิปที่แล้วเหมือนกันเป๊ะเลย เหมือนกันเปี๊ยบ อืม อ่ะเขาอยากดูแลคุณนะคะ I want to be your hero นี่ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะเป็นแบบซูเปอร์แมนหรืออะไรอย่างนั้นนะ ก็คืออยากปกป้องคุณอยากดูแลคุณนั่นแหละ ไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะ อ่าแล้วก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัว เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันเนาะว่ามันมีอะไรบ้าง เอ้ยไม่ใช่มาเปิดพูดผิดมาสรุปกันค่ะ อืม แล้วก็คุณทำให้เขากลัวนะคะ อืม ตอนนี้ชีวิตเขายุ่ง ยุ่ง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  อ่า แล้วก็คุณมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในชีวิตเขานะคะ เขาเรียนรู้จากคุณมากๆเลยค่ะ หลายๆอย่างเลย โอ้โห โอ๊ยแอบยิ้มเลย ใบนี้มาสักที I love you เพราะฉะนั้นไม่ต้องบอกเยอะว่ามันคืออะไรเด็กปหนึ่งก็อ่านออกใช่ไหม อืม ไปแปลเอาเองดีกว่าไม่อยากพูด เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเรารักคนหนึ่งหมื่นคนเข้ามาดูคลิป แต่ก็จริงๆก็รักนั่นแหละใช่ไหมอ่า ดูซิ อ่ะ เรื่องเงินเรื่องทองค่ะ มาต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันสรุปคร่าวๆตอนนี้นะ แฟนเก่ากลับมา แต่มันไม่ได้อ๋อแฟนเก่าต้องการเขากลับมา ต้องการเขากลับเข้าไปในชีวิต มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องแฟนต้องการแฟนเก่าด้วยเนาะ แฟนเก่ามาคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย แฟนเก่าเราก็ไม่เคยทิ้งเราไปเหมือนกันนะแต่ละคน ใช้คำว่าแต่ละคนไม่ได้เพราะว่ามีคนเดียว มีแฟนมาคนเดียวทั้งชีวิตแล้วก็คบนาน เหมือนกัน มาแบบนี้แหละ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราเอาคืนดังนั้นเขาก็เหมือนกันค่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ต้องการเขาคืน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาก็ต้องการคนคนนั้นคืนด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาอยากให้คุณรู้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดทั้งสิ้น คือมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณหรอก มันอยู่ที่เขาทั้งหมดเลย แล้วก็อยากให้รู้เหลือเกินว่าที่ทำงานหนักอยู่ทุกวันนี้นะคะ มันไม่เพราะใครหรอกก็เป็นเพราะว่าเขาอยากดูแลคุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูคลิปนี้เนาะ แล้วเขาเป็นผู้หญิง เขาก็อยากทำงานหนักเพราะอะไร เพราะเขาไม่อยากให้คุณต้องมา ดูแลเขาแค่ฝ่ายเดียวเขาอยากจะเป็นคนที่แบ่งเบาภาระอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวนิดนึง อันนี้มาแทบทุกคลิปเลยเนาะ พื้นที่ส่วนตัว คนตอนนี้นะคะ มีความเครียดพอความเครียดเยอะๆ บางทีเขาก็อยากอยู่ส่วนตัวบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตที่เป็นเขาบ้างก็ดีเหมือนกันแหละ แต่เท่าที่ผ่านมาก็ดูเขาเจ็บป่วยก็ได้อยู่คนเดียวพอสมควรแล้วล่ะ เนาะอะแล้วก็เขาก็บอกว่าคุณทำให้เขากลัวค่ะ กลัวในที่นี้หมายถึงว่าหลายๆอย่างแล้วเนาะที่เปิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกๆเลย ก็ไม่อยากให้คุณรู้สึกว่าคุณอยู่จมอยู่กับความเครียดแค่คนเดียว เออเหนื่อยจังชีวิตรักเนาะ แล้วตอนนี้ชีวิตเขายุ่งยุ่งนะ งานเยอะแยะมากมายถามว่า financial constraints มันมีปัญหาเรื่องการเงินหรือเปล่า เท่าที่ดู มันไม่เชิงว่ามีปัญหาการเงิน แต่มันเป็นในลักษณะของคนที่กำลังต้องการเก็บเงินเก็บทองเยอะๆมากกว่าค่ะ อยากสร้างเนื้อสร้างตัว เพราะเท่าที่เราบอกคุณเนาะว่า ถ้าตอนนี้คนคนนี้ยังไม่ได้ส่งข้อความหาคุณนะ อย่างที่บอกมีสองกรณีเนาะ ให้ไปดูพิจิก เพราะราศีพิจิกจะตอบคุณได้ทุกสิ่งอย่างในตรงนั้น อ่ะแล้วก็เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าคุณน่ะเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปในชีวิตของเขาให้มันดีขึ้นมาเยอะๆเลยนะคะ เขาเรียนรู้มากๆจากคุณและที่สำคัญ I love you เอาเสียงแบบไหนดี I love you <laughs> อย่างนี้ไหม หรือจะเอาแบบ I love you I love you แบบไหนก็ได้เนาะ ขอให้เป็นความรักที่ดีก็พอ แล้วก็เป็นขอเป็นความรักที่จริงๆ โอ้ วันนี้เนาะ ถือว่าเป็นพลังงานถามว่าดีไหมก็ดี ไม่ได้แย่ จริงๆ คลิปจะยาวกว่านี้ก็ได้นะ แต่อย่างที่บอกไปดูราศีพิจิกของเดือนพฤศจิกายนนะจ๊ะ จะได้คำตอบจากนั้นเยอะมากเลย หัวข้อจะประมาณว่า ขอโทษด้วยนะคะ ความรัก ขอโทษด้วยนะคะ ความรัก ตอนนี้พี่จิกไม่ว่างกำลังติดงานใหญ่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพี่จิกจะไม่กลับมาหานะ จะมาอยู่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราพูดพิจิกเพื่อที่คุณจะไปดูคลิปพิจิก ไม่ได้หมายความว่าคนราศีนี้จำเป็นที่จะต้องเป็นดาวอาทิตย์หรือลัคนาพิจิกเนาะ แต่อื่นๆที่เป็นพิจิกในชาร์ตเกิดเขาได้เลย เพราะเราไม่รู้อยู่แล้วว่าทั้ง ยี่สิบสี่ ตัวนั้นมันมีอะไรอยู่บ้าง ดังนั้นนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้เนาะ บางคนก็จะได้รับข่าวดี เช่น ส่งข้อความมาอธิบายสิ่งต่างๆ นานาว่าเขาเจ็บเขาป่วยเขาเป็นอะไรยังไงบ้าง ส่วนบางคนก็จะเงียบไปนู่นเลยอาจจะหลังปีใหม่นู่น เพราะเท่าที่เราสังเกตการแล้วคือ จากคลิปพิจิกมาบวกกับคลิปนี้พลังงานรวมกันก็จะได้ยาวสักนิดนึง อาจจะหลังปีใหม่ประมาณนั้น ดังนั้นนะคะ อดทนเนาะเท่าที่ดู I love you ก็น่าจะทุกสิ่งอย่างแล้วเนาะเราอุตส่าห์พูดแทนผู้คุณไปตั้งหลาย หลายรูปแบบแล้วอะทั้งหลายเสียงเลย <laughs> ทั้งเสียงเล็กเสียงน้อยทั้งเสียงใหญ่โอเคได้ครบแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือ รอเสียงจริง ๆ จากคนคนนั้นดีกว่าเนาะเอาเป็นว่าเราพยายามแบบใส่พลังบวกเข้าไปเยอะๆเลยนะ มันจะเหนื่อยหน่อย แต่ผลตอบรับกลับมากับชีวิตเราก็ค่อนข้างดี เพราะเราก็ได้พลังบวกจากพวกคุณคืนมาเหมือนกัน ดังนั้นเลยนะคะ I love you too จ้า เนาะรักคุณเหมือนกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สุดสวยสุดหล่อทุกคน บ๊ายบาย